ยำอีกแล้ว แถวบ้านมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างอื่นให้กินนะดิ คุณหน่อย มันก็วนๆอยู่อย่างเงี้ยยำกะเพราก๋วยเตี๋ยวเรื่อยๆวนๆไป รู้ได้เลยว่าบั้นปลายชีวิตน่าจะเป็นโรคไต ทำไมถึงไปเล่นเติมนั้นเหรอครับหาไวครับ เหมือนขึ้น Master จะหาไวกว่าเดิมอีก เพราะว่าเขาไปกองรวมกันอยู่ที่ Master
ตอนเข้ามหาลัยใหม่ๆพี่ปรับตัวเยอะไหมครับ
ตอนเข้ามหาลัยใหม่ๆพี่ปรับตัวเยอะไหมครับไม่เยอะเลยครับเพราะรุ่นที่พี่เข้าเป็นรุ่น ปี2ปี3ติดโควิดอะแบบว่าเป็นช่วงโควิด แทบจะจบมาเรียกได้ว่า ไม่มีเพื่อนใหม่เลยเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนเก่าๆที่ เข้าจากช่วงมัธยมไปด้วยกัน เลยไม่ต้องปรับตัวหาอะไรเลยถามพี่ไม่น่าได้ประโยชน์อะไร แต่ปรับหน่อยผม รู้สึกว่าผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ แบบว่า มันจะดูเป็นการอวยตัวเองไหมวะคือหน้าตาผมมัน friendly อยู่แล้วอะแพลวมันเข้าหาคนง่ายอยู่แล้ว
In battle.
คือผมไม่ได้ดูกะล่อนมีพิษมีภัยหรือลามกจกกระเปดอะไรอะผมก็เข้าได้ทุกกลุ่มอะ จานมีเพื่อนด้วยเหรอครับมีสิว่าไอสัตว์ และแน่นอนว่าคลิปนี้สปอนเซอร์โดย Elastic Shop ครับเป็นเพจเติมเกมแน่นอนว่ามันถูกกว่าเติมเองเนาะ เข้ามาที่เพจได้อย่างพี่เลยพิมพ์ว่า Elastic Shop หรือไม่ก็ add ไลน์ไปได้นะ Line แอดมีแอดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ Elastic Shop เติมอะไรได้บ้างยกตัวอย่างนะ lolpc ตอนนี้ skin อาริที่เข้ามาใหม่กำลังลดราคาอยู่ด้วยแล้วก็ LLY Lift แล้วก็ TFT แล้วก็ TFT Mobile โอเค ไปแล้วขอบคุณครับ ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วเมื่อไหร่จะโดนไอเตะ ถาม
If they bleed,
เอาตั้งใจเล่นก่อน บูม
call me sister, brother.
โดนไปดิ รู้น่ะจะทำอะไร มึงไม่ใช่แจ็คตัวแรกที่กูเจอนะเพื่อน
I will carve my scars into the heavens.
มึงก็ไม่ใช่แจ็คตัวแรกที่กูแทงเบาด้วย โอ้ ตันไม่ถึง
I have found my limit 1,000 times, and still.
เพราะตอนนี้แทงว่าวเยอะเกิน น่าจะตายแล้วมึง
I saw
แล้วก็รีบกลับมาเลนนะไอ้เต๊ะมันกำลังจะ warp มาแล้วเคลียร์ wave นี้เข้า คมทำไมดีครับทำไมช่วงนี้มาเล่นเวียดนามเหรอครับเพราะว่าเซิร์ฟไทยหานานครับแค่นั้นเลย
On the mountain.
กูพลาดทั้ง wave ไปเลยอะแบบว่า freeze lane ไว้ได้โง่มาก ช่างมันเถอะ แจ็คก็พลาดทั้ง wave เหมือนกันแต่พี่ยังได้ EXP อยู่ตัว2ตัวไม่เป็นไร เหมือนเป็นเนเนิร์ดเลยว่ะมานั่งนับ creep ตัว2ตัวแล้วก็หัก EXP ไป ไม่น่าตายนะเพื่อน
Into the same earth and bleed we must. Spears grow restless before fields of wheat.
เว็บกูติดเพื่อนช่วยกูด้วย
Broken. The power of these gods is but an echo of our own.
มันจะได้กูเหรอ ตึงนะเนี่ย มึงขึ้นมาดิ ไม่ได้กูด้วยอุ้ยขอบคุณพระเจ้าเพื่อนเหี้ย stack มาใหญ่ขนาดนี้ stack เพื่อกลับบ้าน หวานหมูแล้ว
From the skies, they see war.
อีคลิปตลอดไปตลอดการ
On earth.
เซิร์ฟเวียดนามอะไรพี่ลีซินยังใส่ skin มวยไทยอยู่เลยไม่ได้ใส่ skin มวยเวียดนาม กูรู้แล้วแชทร้องไห้อะไรเอากูไปร้องด้วยเฮียมุกเฮียอะไรวะเนี่ยเกิดเป็นสตรีมเมอร์ต้องขำนะเว้ยเต๊ะไม่ว่ามึงจะขำแห้งขนาดไหนก็ตามมึงต้องขำให้มุกแชท
How much further could we march?
ต้องมี กูไหมวะตรงนั้นอ่ะ หมูด่าหน่อย มึงขอด่าฟรีๆอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอฮะน้องปั่นดีก็หมูตามมาจากโอลิแฟนสวัสดีนะคะแต่กูไม่ได้ทำนะไอ้สัตว์ หมูบินได้ไหมหมูบ้านเราบินได้เดี๋ยวแต่หมูบ้านพี่ไม่นะ แน่นอนหมูถ้าหมูไม่ด่าเราจะไม่มีกำลังใจในการวาดรูปไปวาดรูปไอ้สัตว์แบบนี้ไหมเนี่ยกูว่ากลายเป็นสตรีมเมอร์ที่ดูหัวรุนแรงไปเลยดิ พี่คิดว่าคนที่เลิกกันไปแล้วกลับมาคบกันใหม่จะรอดไหมครับไม่รอดกูไม่รู้ว่าคู่ไหนเป็นยังไงแต่กูไม่
The stars are beyond
ทุกวันนี้เลยนั่ง โสดอยู่นี่ไง อยากจะตะโกนดังๆว่าให้อีลิสไปทำร่างเลยเพื่อนดีซินมากูฆ่ามันด้วยกูพูดจริงๆ ถึง Master แล้วเกาหลีต่อได้ไหมเกาหลีต่อด้วยเหรอ เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะถ้าอยากเห็นกันก็ มีแต่คนเรียกร้องเซิร์ฟเกาหลี EU ด้วยสตรีมเมอร์เยอะดีเอางี้ อย่างนั้นเหรอวะแชทกูจะเป็นสตรีมเมอร์ที่ worldwide ไปหรือเปล่า
We are caught between dark and
ไปแม่งทุกเซิร์ฟเลย กินอะไรมากินยำเหมือนเดิมเลยครับ goodbye เตะ ไค
we will rise.
นี่พี่กำลังทำอะไรอยู่ในเกมพี่วะเนี่ยตีป้อมเนาะอันนี้กูต้อง reset ตั้งนานแล้วไม่ทำสักทีวะไอ้เต๊ะ
All your might, strike now! Strike harder!
มานากูหมดแล้วไอ้แจ็ค ที่มึงรอดเพราะมานากูหมดนะเว้ยเพื่อนจำไว้ด้วยกูยังเมตตามึงอยู่
Turn.
ดีครับหมวยหมู เป็นคนแรกนะไอ้เจ้าแก๊งแพงที่ทักพี่ว่าชื่อหมวยอะ เดี๋ยวหมาเดี๋ยวหมีมีมึงเนี่ย เป็นหมวย
Even impaled on a blade, I will press forward.
พลาสติก
Retreat too far when our world shines brighter than the stars.
อ๋อ โอ้โหเหลือ100มันมาปั๊ม stack Dark Seal เฉยๆแหละดูทรง เฮ้ยได้ป้อมแรกเว้ย ไอ้จินไม่มายิงป้อม ขออนุญาตเอาไปนะครับ โอ้ โหนึกว่าจะพลาดหมด wave แล้วล่ะ บูม ไม่พลาดหมด wave ไอ้เหี้ยแต่อยู่ๆก็พลาดรถถังแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยกูทำได้ยังไงวะ
Heavy.
ดีครับพี่หมูไม่ได้มาดูนานเลยเหี้ยประโยคประจำในช่องกูหรือไงวะเนี่ย
I cast my excuses into the dirt.
มันก็มีไอ้คนที่ไม่ ได้มาดูนานเลยจริงๆกับไอ้คนที่มาทุกวันแล้วแม่งก็พิมพ์ว่าไม่ได้มาดูนานเลยทุกวันน่ะ ไอ้นานเลยของมันนี่คือ20 ชั่วโมงที่เราจากกันไปเหรอวะ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งไปไล่มันได้ป่ะเออนั่นแหละกลางกระบาลไปดิ ปอตอลอ ไปตุยแล้ว เดินมานาน
The people cry out
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค
Dominating. Theirs.
เนื้อเพลงมันคืออะไรนะ ลืม หมูส่งรูปไหนๆได้บ้างใน Discord เลยครับ
No.
พี่หมูเคยแพ้มากสุดกี่ตา13ตาครับ
We live our lives in the shadow, cast by a mountain.
แจ็ค05แม่งจะกระทืบกูตายไอสัตว์จะเลือก
Into the hands.
ขอเมนูผักอร่อยอร่อยไม่กินผักเลยวะถ้าเองดูหน้าตาสียำพี่คือพี่ไม่ใส่ผักเลยนะเว้ยตอนที่ให้พี่ให้แม่ไปสั่งแม่ค้าแม่พี่ก็สั่งแบบว่า ยำไม่ใส่ผัก เผ็ดน้อย <laughs> แม่งเหมือนยำเด็กอะ แม่ค้าเคยถามว่าแล้วที่ทำเคยทำไปก่อนหน้าน้องน้องเขาเผ็ดมากไหมคะน้องที่ว่าก็คือ ไอ้หนุ่มอายุ23โอเค พี่โหดร้ายจังอะยำเด็กเลยเหรอใช่กระทืบแม่งเลยนั่นแหละคาตีนอะระวังเราเป็นรายต่อไปนะ
Spear
โหดตะด้วยเฮ้ยตรงนั้นอะไรอะไอ้ตาพุ่งไปตายอีกแล้วเหรอ
If they need, I will call you these gods
หมูดูรุนแรงอย่างเอฟแดงไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเด็กนะ
of our own.
เออเขาน่าจะแยกมุกออกแหละมั้งนมปั่นหมูทำไร ช่วยเพื่อนอันนี้ช่วยเพื่อนอยู่ เฮ้ยแล้วตีมันออกไปทำไมปล่อยมันตายไปก็ได้อีลิทอะ
Will double.
เออนั่นแหละบิดแข้งฆ่ากูเออบิดแข้งได้ชัดดาวบิดแข้งเกิดไอ้เหี้ยนี่ตัวอะไรอะอย่าบอกนะเว้ย เปโตไฟ
An enemy has
ไอ้เหี้ยสมก็เป็นเมนแจ็คแม่งไล่ทู poppy อย่างเดียวเลยตัด สวยเพื่อน
The art of war is hearing your heart
ไอ้ฮาเว่ย ไอ้ฮาเว่ยอยู่ไหน
knowing you are alive.
<laughs> เออ เฮ้ยดันดันดันมาให้กูสิเพื่อนเออ
Is identical to mine. For you. I am the tip of the spear, raised against surrender.
โอ้พี่โดดไม่ลึกพอดิ นั่นแหละสวยเพื่อน แผนกูทั้งนั้น ยิ้มหน่อยหมู
I buried regret in a grave, along with
กูเม้มกำแพงเมื่อกี้อยู่3 วันอะ โอ้โหอีกตาหนึ่งไม่ขึ้นไดหนึ่งด้วย แล้วเรื่องแยกเคสารเต้อย่างนั้นเหรอ กูเล่น garen เนี่ยมาดิ ตาตาตาดาดาตาตาดาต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 าดาดา garen ที่ไม่มี skin จบแล้ว เนี่ยวิธีเคาน์เตอร์ <laughs> trade เดียวแต่แม่งได้นี่ไปอะดิ แม่งได้กราฟไป ไออี garen นี่เอาจริงๆแม่งแรงนะเนี่ย trade ครบชุดแทบตาย เนียโตมาต้าพี่น่าจะชอบนะอุ้ยธีมมันไม่ใช่แบบว่า แบบที่พี่ชอบดิพี่ไม่ค่อยชอบธีมหุ่นยนต์เท่าไหร่เคยไปลอง Cyberpunk มาแล้วเล่นเล่นเล่นไม่จบ เบื่อ มี trick ยืนเลนแข็งไหมครับจ่าย skill ดีๆอะเรา ตั้งแต่เวลแรกพอไม่ได้ไปยึดพุ่มเล่นยากจังวะไม่ได้ลดเลือดเขาด้วย skill E โง่ๆของพี่ แต่ฟาร์มแรกไปก็ได้ trade ฟาร์มก็ลัดคีปแม่นๆไอเต้เอ้ย ต้องแฟดวะ ไม่งั้นโดนแม่งไล่จนตายแน่ แล้ว wave ติดครับไม่ได้ดู wave เก็บหนึ่งไว้หนีนะเต๊ะนะ โอ้มันจบแล้วเว้ย แล้ว wave กูติดอ่ะไปไม่ได้มันจะต้อง drop wave ไปมั้งเมื่อกี้ ลาก่อนพี่มันโรคจิตด้วยเอาปูเสร็จก็มาเอากูต่อเว้ย แบบนี้แล้วกันรีบๆออกไปจากตรงนี้อันตรายชิบหาย ไปเอา เฮ้ยฆ่ามัน ไอตัวนี้ไม่รู้เรื่อง โอเคทีมแบกแล้วแบบนี้ไอลีเลียน่าจะตาย มึงไปไหนอ่ะเพื่อนอยากรู้จังเลย อย่าปิงว่ากำลังมาถ้ามึงไม่ได้จะมาจริงๆเพื่อนเดี๋ยวกูว่าโดดเข้าแม่งให้ Stridebreaker ตั้งแต่เล่นมาพี่ว่า Stridebreaker นี่น่าจะคุ้มกับ garen สุดแล้วล่ะ มันเอากูไปแล้ว อย่างนั้นเหรอ นึกว่าจะมีลีเลียรออยู่มีมันคนเดียว โอ้ย โอ้โห สเปซครีเอทมันอยู่ทำไม3ตัวเฮ้ย เกมจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับ หนึ่ง สวย จบไป เอาละได้เวลาเอาคืน3เพจ บูมบูมน่าจะได้แค่2ขออนุญาตเห็นแค่ตัวนิดนึงลี เอาเองก่อน มันก็ถ้าเกิดได้หยิบ เคาน์เตอร์หรือได้หยิบมาฟาร์มแบบนี้มันก็โอเคแหละการเล่นนะเดี๋ยวนี้ อุ้ยอันนี้สูตรปะเนี่ยทำไมมันไม่โดนวะ เฮ้ยมีวัวด้วยเหรอ เดี๋ยวกวางเดี๋ยวนักดาบเดี๋ยววัวเป็นไรกันเลยให้เล่นล่างมาเล่นไม่ได้แล้วเลยเลยจะมากระทืบกูกันเนี่ย กูรู้น่ะ เฮ้ยมันเหลือ6เลือดมันเหลือ6โชคดีไปนะมึง มึงเตะมันออกไปให้กูทีเพื่อน มันไม่เข้าใจคำว่าเตะออกไปแน่ๆเกาะกู
Never waver.
โอ้ เอ้ยได้ปะได้ปะได้ปะไม่ได้ พี่ลองเล่นแต่อย่างงับมันชื่ออะไร โซน4 ซีโร่อะไรสักอย่างไม่ เล่นไม่เล่น
Of many foes.
มีตัวที่พี่เกียรติไหมอูเดียสกาเนอร์เคซานเต้-1
I stand ready.
น่าจะไปไม่ทันน่าจะตายห่างกันก่อน ว่าป้อมกลาง บูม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 ไอ้วัวนี่ก่อนก็ได้เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวนี้โดนเอาเพย์อีกรอบนะ อุ้ยเท่เกินไปเปล่าเท่แบบนี้พี่ไม่ชอบเลยน้อง จบแล้ว เฮ้ยมาแล้วเหรอ เฮ้ยมันเล่นลุม ไอ้นั่นสู้กูไม่ได้แล้ววะไปบ่นนะเว้ย พี่เองตรงเนี้ย หมด ว้าว <laughs> ตัวแม่งแบบว่ามันหลุดออกมาจากสีธัญญา เอ้ย เฮ้ยไม่เอาเพื่อนขอโทษ ไปละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้วัวนี่อะไร เฮ้ยมันอึดจังอ่ะ มันสวยเพื่อน400โดนเฮ้ย มึงคิดว่าตัวเองน่ารำคาญปะวะเพื่อนมายิงใส่กันแบบเนี้ยโอ้กูโดน snipe อีกแน่เลย มึงโดนไม่ให้กูกลับบ้านมึงก็ไปกับกู กูเก่งปะวะแชทพี่รู้สึกว่าตัวเองเก่งอยู่นะ ตัวที่กดปุ่มเยอะที่สุดเป็นรองแค่เว่ย พี่วิ่ง499ยาตัวกูไม่รู้หรอกว่ามึงจะพิ้วมาจากไหนอะ โอ้โหมีเคซันเต้คุ้มกาลาหัวอยู่อะดิ ไม่งั้นพี่เข้าไปแล้ว เฮ้ยไม่ตาย โอ้มันแตกความเสียหายเวทจบแล้ว เจ้า garen ก็ต้องใช้ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย garen กับมอไฟอาร์ตัวไหนยากกว่ากันมอไฟอาร์เลยมอไฟอาร์ยังพอหลบได้ ชนะว่ะชนะดิ